สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
กลัวโดนอาจารย์หลอก นะ ถ้าคุณไปโดนที่อื่นหลอกมาหรือว่าโดนอะไรมาเนี่ย มีมาเยอะมาหาผมเนี่ยนะ
อืม
แล้วบางคนเนี่ยเข้ามาในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยชอบมาเอาถ่ายรูปมาให้ดูผมดูไม่ได้หรอก เพราะว่า ผมยังไม่ได้บูชาครูผมเลย ผมบอกแล้วผมว่าผมไม่แส่หาเรื่องใส่ตัวนะ การที่ผมจะดูใครจะตรวจตรวจองค์เทพใครเนี่ย ผมต้องมีการบูชาครูก่อนไม่ใช่ส่งรูปส่งอะไรมาเต็มไปหมดนะ หลังไมค์มีเข้ามาเยอะแยะ ผมเข้าใจนะ นะว่าอยากให้ดูนะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับนะ เพราะผมไม่ใช่แบบพวกที่ไปแบบนั่งดูสเพเหระอะไรให้ใครหรือนั่งคุยเล่นกับใครไม่มีเวลาเสียขนาดนั้น
คือหมายถึงว่า อาจารย์ท็อปจะไม่ดูปากเปล่า จะไม่พูดลอยๆว่า อย่างเช่นถามในแชทมาว่าอาจารย์โอ้ผมมีองค์อะไรเหรอครับอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจารย์โอ้ชี้แจงขั้นตอนการจะโอนเงินแล้วอะไรแล้ว เขาก็ยังถ่ายรูปเข้ามา แล้วก็ยังมีการวงที่ลูกตาเขาด้วยนะว่า เนี่ยที่ตาผมเนี่ยมีอะไรแฝงอยู่เหรอครับอะไรเงี้ย คือถ่ายรูปซ้ำซ้อนมาถ่ายรูปตัวเองมาเอาละส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่งอีกเนี่ย บอกว่าให้ดูให้หน่อยให้ดูให้หน่อยให้ดูให้หน่อยเนี่ย
ไม่ใช่หน้าที่ครับนะมันไม่ใช่หน้าที่
แล้วบอกว่า อะไรนะ ถ้าเกิดดูให้ขอปรึกษาก่อนถ้า ได้ปรึกษาเสร็จแล้วจะเดี๋ยวจะไปที่สำนักอะไรเงี้ย
ผมไม่สนใจแล้วครับนะผมไม่สนใจแล้วเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมมาทำเป็นอาชีพผมไม่ได้มานั่งดูเด็กเล่นนะไม่ใช่เด็กอมมือ
คืออย่างนี้ก็มีการทำไลฟ์สดออกไปแล้วก็แชทมาถามอาจารย์ในแชทมากมายว่าผมมีองค์อะไรแล้วตอบให้ทุกคนเนี่ย คือแล้วเราจะทำงานไปเพื่ออะไรอะคะ
เราไม่ได้มีหน้าที่จุดนั้น
คือถ้าเกิดว่าเราทำไลฟ์สดเพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่ององค์เทพให้กับทุกคน
นะ
แล้วทุกคนก็เข้ามาถามอาจารย์ว่าตัวเองมีองค์อะไรฟรีๆเนี่ยค่ะ
มันไม่ใช่หน้าที่
เนี่ย แล้วอาจารย์จะทำไปเพื่ออะไร
คือ อะไรที่มันเป็นหน้าที่ผมจะไปทำตรงนั้นอะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ก็คือมันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่ผมต้องไปนั่งทำ
คือ อาจารย์เขาต้องบอกเลยว่า
ถ้าไม่บูชาครูก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมแล้วนะ
คือ อีกอย่างหนึ่งบอกว่าโดนหลอกมาเยอะ
ก็ไม่เกี่ยวกับเราอีก
โดนหลอกมาเยอะแล้วไงแล้วเราต้องรับผิดชอบเหรอในเรื่องของการที่คุณโดนหลอก
เอาละเด๋ยวผมจะสวดมนต์ก่อนบูชาครูก่อนนะผมเดี๋ยว
แล้วเพิ่งมาเจอกับเรานึกออกไหีม แล้วถ้าเกิด เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า เขาไม่ happy ที่จะดูว่าเขาพูดว่าโดนหลอกมาเยอะแสดงว่าถ้าเกิดเขาไม่ไว้ใจเรานะคุณก็ไม่ต้องดูกับเราแค่นั้นเอง
อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
happy ที่จะดูว่าเขาพูดว่าโดนหลอกมาเยอะแสดงว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม พระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทา อาอุเบกโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม โทติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคมามิหัง โอมนะโมนารายนามาภวันตุเมโทติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมตติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเม เอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปาทวีคงคานารายนามามหาเทวาคามามิหัง อ่ะนะก็บูชาครูแล้วอันนี้ครับนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเราดูดวงมีค่าครูนะครับนะเพราะว่าถือเป็นอาชีพประเภทหนึ่งนะครับในการตรวจองค์ตรวจเทพนะ ตามนี้ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
ทำเป็นอาชีพเป็นมืออาชีพนะคะ
และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 คืออาจารย์โอเล่าไป ดีกว่า อย่าให้อาจารย์เขาพูดเลยเดี๋ยวเซฟนะคือวันเนี้ย
ก็คือว่า หลายคนชอบมาบอกว่า ขอดู ตัวเทพกับเรา รับขันครูกับเราอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็บอกมาว่าเนี่ยโดนหลอกมาเยอะมากเลย ไอ้นู้นนะไปเจอเจ้านู้นนะเขาเอาเงินไปตั้งเยอะเลยแล้วก็แบบเสียเงินกับตรงนี้มาเยอะมากแล้ว แล้วพอมาถึงเรามาพูดกับเราอย่างเงี้ยค่ะให้เราคิดยังไง คือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามาหาเราแล้วเราจะต้องให้คุณเสียเงินเยอะๆเพื่อที่จะหลอกคุณอย่างนั้นน่ะคุณก็ไม่ต้องพูดดีกว่าเราก็ไม่ต้องมาดูอาจารย์หรอก นะถ้าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพูดว่าเจอหลอกมาเยอะเนี่ยนะแล้วคิดว่าเราจะหลอกอีกคนเนี่ยก็ไม่ต้องมาดูกับเราหรอกค่ะ นะดีกว่าเพราะว่าคุณจะได้สบายใจไม่ต้องเสียเงินด้วยแล้วคุณจะได้ไม่ต้องรู้เรื่องอะไรด้วย ดีไหม
คือปัญหามันก็คือว่าเข้ามาหาผมเนี่ยคุณถ้าคุณอยากให้ผมช่วยแบบจริงใจนะหลายๆคนมาหาผมอ่ะก็จะมา
แพงไหมคะอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยใช่ไหมอาจารย์ท็อป
อาจารย์โอพูดแล้วครับ
อาจารย์ท็อปพูดเลยพูดเลยต่อเลย
คือเข้ามาหาผมเนี่ยผมพูดแค่เพียงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าอะไรแล้วนะมันเกี่ยวกับว่าถ้าคุณไม่ได้เห็นหัวครูผมก็ไม่ดูให้ก็จบแค่นั้นเพราะคุณมาแต่ละคนแต่ละคนอ่ะคุณเข้ามาหาเราเนี่ยเราอ่ะช่วยได้ผมช่วยได้ไหม บางคนบอกว่าโดนหลอกมาเยอะเออใช่ผมเข้าใจโดนหลอกมาเยอะแต่ผมอ่ะคุณสัมผัสคุณจับอะไรได้ก็คือตัวคุณได้ไปไม่ใช่ผม มาชี้ให้ว่าองค์นี้องค์นี้องค์นี้เป็นของคุณไม่ใช่นะเพราะว่าผมมีศาสตร์ในการดูของผมผมมีเทคนิคแล้วเห็นภาพออกมาชัดมากพอเห็นภาพออกมาชัดคุณจะยอมรับหรือไม่ยอมรับมันก็เรื่องของคุณแต่คุณจะบอกว่าเรามานั่งหลอกคุณมันไม่ใช่เพราะว่าศิลปะก็คือว่าเราไปเรียนศาสตร์การพยากรณ์กันมาเราไม่ได้แบบว่ามาแบบว่านั่งทรงแล้วก็บอกว่ามีองค์นู้นองค์นี้องค์นั้นเราไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่าเราเห็นคือคุณก็เห็นเราก็เห็นเห็นกับตาด้วยกันทั้งคู่
ใช่ค่ะ
คือผมไม่ได้แบบว่ามานั่งแบบว่า บอกคนนั้นคนนี้คือนั่งแบบว่านั่งแหกตาคนไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไพ่ก็คว่ำมาทั้งกองอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็กรีดให้ดูแล้วก็คุณก็หยิบมาเองคุณก็ต้องเป็นคนหยิบเองด้วย
ใช่คื
ก็คุณก็ได้กับตัวเองนะคะ
อในการดูอ่ะผมมีศาสตร์ในการดูศิลปะในการดูพอดูเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะพอใจหรือไม่พอใจนะมันเรื่องของคุณแต่ว่าการพยากรณ์ของเราเนี่ยเรามีครูบาอาจารย์และเรามีเหมือนกับว่าศิลปะในการดูและเรามีวิชาของเราจริง เราไม่ใช่แบบว่ามานั่งขอร้องให้คนนู้นคนนี้มานั่งดูเรานะเราไม่ได้ขอร้องแต่แรกเราอะ ทำเพราะว่าเราเช็คให้อย่างจริงใจจริงใจคืออะไรคุณมานั่งต่อหน้าเราสิบางคนเนี่ยบอกว่าอาจารย์ขอดูได้ไหมขอดูไกลๆดูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะแล้วต้องการเช็คจริงไหมเช็คจริงเข้ามาหาผมสิผมพูดอย่างนี้เสร็จใช่ป่ะสักพักหนึ่งเขาก็แบบเหมือนบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงบอกว่าพวกเราจะหลอกงู้นอย่างนี้ผมก็พูดกับเขาตรงๆว่าถ้าคุณไม่เชื่อใจเราคุณก็อย่าตรวจกับเราเลยนะผมก็บล็อกเบอร์ทิ้งไปเลยเพราะว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้เพราะว่า
เขาบอกเขากลัว
ไม่มันจะกลัวได้ยังไงก็
เดี๋ยวก่อนนะนะ รู้สึกจะรบกวนมากไปละนะ
คือปัญหามันก็คือว่า ถ้าคุณไว้ใจเราคุณก็ให้เราเช็คแต่ถ้าคุณไม่ได้ไว้ใจเราก็อย่าติดต่อเราเลยนะมันไม่มีประโยชน์ และหลายๆคนเนี่ยจะให้พยายามบังคับให้ผมดูใน inbox ผมจะไปนั่งดูทำไมล่ะครับไม่ใช่เรื่องของผมครับนะ
เสร็จแล้วมาถามฟรีแล้วบอกว่าเนี่ยถามลอยๆเลยนะสวัสดีทักครับทักครับพูดนี้ก่อน
สุดท้ายบล็อกทิ้งครับนะ
ทักครับแล้วก็บอกว่า ในตัวผมมีองค์อะไรครับอาจารย์โอ
อืม
แล้วก็บอกไปชี้แจงไปบอกว่าต้องมีค่าครูนะคะอะไรเงี้ย เขาก็ส่งรูปถ่ายเข้ามาแล้วเขาก็วง
ผมไม่สนน่ะ
รูปถ่ายแล้วเสร็จแล้วเราก็บอกว่าต้องมีค่าครูไปตามขั้นตอนนะถูกต้องตามหลักนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราบอกไปอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ยังส่งรูปตัวเองอ่ะแล้วก็วงที่ตุ๊กตาเขาอ่ะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยในตาผมมีอะไรแฝงอยู่ครับเนี่ยตรงเนี้ยครับอาจารย์โอ้ดูให้หน่อยครับ
อืม คือ ถ้าผมถ้า
ถ้าเราเจออย่างนี้ทุกวันเราคงประสาท
ไม่ถ้าอย่างนั้นนะผมพูดได้เลยว่าอย่างนั้นนะคุณไปถามคนขายก๋วยเตี๋ยวแล้วบอกคนขายก๋วยเตี๋ยวว่าในตาผมมีอะไรไหมบอกงี้แล้วคนขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าคุณจะเอาเส้นอะไรคะนะในเมื่อคุณจะเอาเส้นอะไรเนี่ยคุณจะกินอะไรคุณก็บอกฉันมาตรงๆสินะแล้วคุณจะให้ดูในตาคุณนะฉันจะรู้ไหมเล่านะเหมือนกับผมอะถ้าใครมาลืมอะเขาบอกว่า ครูบาอาจารย์ผมพูดไปตั้งนานแล้วว่าถ้า ไม่ไว้ใจก็อย่ามาดูนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคารพครูเราคุณก็บูชาครูเราก็แค่นั้นเอง นะวันนี้ผมเจอมานะก็โทรมาก็งั้นๆแหละผมก็รู้สึกว่าในเมื่อเขามีปัญญาทำอย่างอื่นนะ
เขาโทรมากี่รอบแล้ว
น่าจะ2 รอบ3 รอบแล้วนะในที่คุยเนี่ยก็น่าจะ2 รอบแล้วแหละรอบก่อนก็บอกมี 9,999 พระองค์ 2 รอบ
ไม่ใช่วันเนี้ยสองรอบแล้วเมื่อวันก่อนอีก
รอบเดียวแล้วผมไม่รับเลยผมไม่อยากคุยด้วยบอกแล้วว่า 9,999 พระองค์ถ้าคุณมีปัญญาจ่ายค่าโทรศัพท์มีปัญญาจ่ายค่าเช่าห้องมีปัญญาจ่ายทำทุกอย่างแต่คุณไม่มีอะไรให้ค่าครูผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปบังคับให้ต้องมานั่งสนใจผมพูดอย่างนี้เลยนะเพราะอะไรรู้ไหม คุณต้องเข้าใจคำหนึ่งเทพไม่ใช่มานั่งล้อเล่นนะแล้วคุณจะเช็คจริงเนี่ยคุณเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคุณเคยได้ไหมไปตรวจกับหมอแล้วคุณไม่จ่ายอ่ะคุณบอกเขาได้ไหม
ตำรวจมาจับดิ
ตำรวจมาจับก็แค่นั้นเองนะ
ยามส่งเลยไปเลย
ก็ผมพูดตรงๆว่าผมทำหน้าที่ของผมแล้วเข้ามาอย่าเข้ามาแทรกกับผมถ้าคุณพูดภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องก็อย่ามาแทรกกับผมเลยนะหลายๆคนมาเหมือนกับว่าเข้ามาแบบพยายามจะเข้ามาคุยมาอะไรกับผมผมบอกว่า คุณผมมาทำหน้าที่นะงานก็คืองานหน้าที่คือหน้าที่ผมไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเล่นกับใครแล้วไม่มีเวลามานั่งเช็คอะไรให้ใครเปล่าๆด้วยแล้ว
ใช่คือเวลาส่วนที่เราจะเอาไว้เก็บไว้ทำงานนะคะก็คือใครจะปรึกษากับเราเนี่ยมันต้องมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
อืม
ปรึกษาฟรีไม่ได้นะคะโดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าไม่ได้เป็นเพื่อนด้วย
อืม
ไม่ใช่ลูกศิษย์ด้วยแล้วก็ใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ๆมาถาม
อืม คือโทรเข้ามาแล้วให้มาให้ผมตรวจองค์ตรวจเทพให้แล้วผมจะตรวจให้ได้ไงเพราะว่าหนึ่ง
บอกไปแล้วว่าให้จ่ายค่าครู
ผมว่าคือพูดตรงนะถ้าคุณจริงใจกับผมคุณจะให้ผมช่วยจริงๆนะคุณต้องเข้ามาหาผมได้ทำไมต้องเข้ามาหาผมได้คุณต้องจับไพ่ได้พอจับไพ่ได้เสร็จเนี่ยคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าผมไม่ได้หลอกจะหลอกได้ยังไงในเมื่อคุณจับได้เองจริงไหม
อืม
ในเมื่อคุณจับได้เองคุณก็ต้องเห็นเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณไม่ใช่ผมมานั่งบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยที่ไม่มีศาสตร์บอกนะผมไปเรียนพยากรณ์มานะนอกจากเรียนพยากรณ์แล้วด้วยผมได้ฝึกฝนตัวเองมานะในแบบพลังจิตเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการพยากรณ์ที่ถูกต้องอ่ะผมทำได้อยู่แล้วแต่แค่เพียงว่าถ้าคุณไม่เชื่อใจผมคุณก็อย่ามาดูกับผมผมบอกแค่นี้ การดูกับผมเนี่ย
คือ ใช่แล้วการที่มาบอกอาจารย์ท็อปว่าเนี่ยโดนหลอกมาเยอะมากเลยเนี่ยเราไม่กล้ามาที่สำนักเนี่ยเดี๋ยวกลัวอาจารย์หลอก กล้าพูดขนาดนี้ก็ยังกล้าโทรมาอีกนะ
เออนะผมบล็อกเบอร์ทิ้งไปเลยเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ผมถ้าคุณบอกผมจะหลอกผมจะไปหลอกไงผมจะไปยุ่งอะไรว่าถ้าคุณอยู่ไกลๆแล้วคุณไม่ได้มานี่คุณจะมาหลอกอะไรผมผมจะไม่ไปทำอะไรให้ได้
เออ ล่าสุดได้ยินเขาบอกว่า เดี๋ยวจะโอนให้อาจารย์ท็อป300แล้วเดี๋ยวจะ
มันไม่ใช่หน้าที่ผมเลย
จ่ายค่าห้อง30,000
เออ ก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมนะผมทำอะไรก็ไม่ใช่หน้าที่นะเพราะว่าหน้าที่ของผมก็คือใครเคารพเห็นหัวครูผมหรือใครที่เห็นแก่นี่ใครที่เห็นแก่พูดจริงนะ คำว่า
ให้เกียรติอะให้เกียรติ
ให้เกียรติอะคำว่าให้เกียรติอะคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่ได้เห็นค่าของการตรวจองค์ตรวจเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคุณไม่ได้สนใจเรื่องการตรวจองค์ตรวจเทพมาตั้งแต่แรกคุณก็อย่าได้แบบมายุ่งกับเราเลยนะเพราะว่าถ้าคุณอยากรู้ความจริงอ่ะคุณก็มาแล้วเขาพูดว่าไงกับผมรู้ไหมเขาบอกเขากำลังโดนแย่งร่างโอ้ยถ้าคุณโดนแย่งร่างคุณมาคุยกับผมไม่ได้แล้วป่านนี้จริงไหม พูดตรงๆอาจารย์โอจริงป่ะ
อืม
นะผมพูดกับเขาตรงๆคือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งมี 9,999 พระองค์นะแล้วโดนแย่งร่างนะแล้วผมจะไปช่วยยังไงล่ะครับนะก็ในเมื่อคุณก็เหมือน
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ย
เออ
มีเทวดา 9,999 องค์มาแย่งที่จะเข้ามาแทรกในร่างในจิตวิญญาณของเขาในร่างกายของเขาเนี่ย
อืม เออ
ถึง 9,999 องค์
เออ
แล้ว ไม่กล้ามาที่สำนักกลัวโดนหลอก
อืมก็ผมบอกแล้วไง
เราว่าเราจะโดนคุณหลอกมากกว่าว่ะเรา
อืม
ฟังแล้วฟังดูแล้วยังไงก็ไม่รู้แปลก
อืม คือผมไม่สนใจอะผมบล็อกทิ้งหมดอะนะผมบอกแล้วผม
ๆมันคนปกติป่ะล่ะ
บอกแล้วว่าหน้าที่ก็คือหน้าที่เรื่องอะไรก็คือเรื่องนั้นการบูชาครูหนึ่งเป็นการระลึกนึกถึงบุญคุณแห่งครูสอง ท่านเตือนผมไว้ว่าถ้าเขาไม่ได้บูชาครูเราหรือบูชาครูไม่ถูกต้องก็อย่าไป ดูเขาเลยนะเพราะว่า
สมมุติแบบอะ อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะเอาเรทไทยก็ไม่ได้นะคะ
อืม อืม
ต่างประเทศก็ต้องบอกว่าอยู่ต่างประเทศนะ
อืม มีเมื่อก่อนมีคนมาโกหกเราเสร็จแล้วเราก็บล็อกทิ้งไปเลยไม่รู้จะพูดยังไงนะ
อยู่ต่างประเทศแล้วมาดูราคาแบบโปรโมชั่นของเมืองไทยด้วยอะ
อืม
เออ คือราคาของเมืองไทยด้วยนะแล้วเป็นราคาโปรโมชั่นด้วยนะ
ก็ไม่ดู
โอ้สุดยอดเลยอะแบบหลอกน่าดูเลยบอกว่า เดี๋ยวอยู่ไทยโน่นนี่นั่น
เออ
เราไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วโอนมาแบบเป็น
คือพูดง่ายๆว่ามีบัญชีอยู่ไทยอยู่แล้วเออ
อยู่ อยู่ตั้งอังกฤษอ่ะอยู่ตั้งอังกฤษหรืออเมริกาเนี่ยแหละเนี่ย
อยู่อเมริกา
เมืองแบบว่า
เจริญนะเรา
เออ
คือไม่ใช่อะไรนะที่เรามาพูดวันนี้มันตัดท้อต่อว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราไม่ได้คิดอะไรนะเราไม่ได้คิดจะไปยุ่มย่ามในชีวิตของใครเลยแต่ว่าคนที่เข้ามาหาเราอ่ะโปรดกรุณาเคารพครูเราหน่อยการเคารพครูของเราก็คือหนึ่งครูเราบอกว่าให้บูชาครูก่อนดูไม่ใช่คุณถ่ายรูปมาแล้วบอกมีไหมครับมีตาที่เท่าไหร่ครับตาที่เท่าอย่างงู้นอย่างงี้ไงคือ ผมบอกแล้วว่าคุณถ้าคุณไปหาหมอโรคหัวใจคุณเป็นโรคหัวใจเนี่ย หมอเขาไม่ได้วินิจฉัยคุณเขาไม่ได้เจอคุณคุณคิดว่าหมอเขาจะรู้ไหมว่าคุณเป็นขนาดไหนเป็นแบบไหนเป็นยังไงคือคุณจะหนีออกจากโรงพยาบาลไปเสร็จแล้วคุณก็ไปพูดกับคนนู้นคนนี้คนนั้นมันจะมีประโยชน์อะไร ผมบอกให้เข้ามาหาผมแค่นั้นเอง
ไม่คือคนที่เขาไอ้นี่ไง ที่เขาบอกท็อปไงว่าเขาออกมาจากอะไรอ่ะ
ออกมาจากโรงพยาบาลโรคประสาทนะแล้วผมก็ไม่สนใจ
11 เดือนไปอยู่อ่ะไปอยู่ในนั้นนะ11 เดือนแล้วหลุดรอดออกมา ออกมาได้ไงชายหายแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้สนใจเลยนะ
หายแล้วแล้วมาพูดกับคนอื่นแบบนี้เหรอปล่อยออกมายุ่มย่ามกับคนภายนอก
เหมือนถ้าคุณนะมีเงิน
นะควรจะเก็บไว้ในโรงพยาบาลนะถูกแล้ว
เหมือนมีเงิน50 บาทแล้วจะบอกจะไปซื้อทองอ่ะเอาเลยเต็มที่เลย นะทองสักบาทหนึ่ง
ทองเก๊ยังไม่ถึงราคา50เนี่ย
มีเงิน50 บาทนะ
ทองเก๊ยังซื้อไม่ได้เลยนะเอาจริงอ่ะ
นี่ไม่ใช่อะไรที่มาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าหลายๆคนเข้ามากลัวโดนหลอกเอากลัวโดนหลอกผมก็ไม่ว่าอะไรผมก็เฉยนะอันนี้เรื่องจริง
ถ้ากลัวโดนหลอกก็ไม่ต้องดู
นิ่งดีกว่านิ่งดีกว่านะเชื่อผมสิผมไม่หลอกใครหรอกถามว่าไม่หลอกเพราะอะไรคนที่มาจับได้เองรู้เองเห็นเอง
อืม ลูกศิษย์เราเยอะแยะรักเรามากมายฮะมี
อืม
หรือก็คือว่าเขาก็มาดีๆเนี่ยแหละถามค่าครูเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม อืม
ถูกใจก็ดู
อืม
ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องดู
ก็ใช่อ่ะไปแล้วนะครับนะ อ่ะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับ
อ๋อเริ่มปักหมุดแล้วเนี่ย
นะเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ผมบอกอย่างเดียว คุณเชื่อใจใครคุณดูคนนั้นถ้าคุณไม่เชื่อใจเราคุณอย่าดูกับเราทำไมเราถึงได้ทำคลิปนี้ออกมาเพราะว่าปัญหาก็คือว่าถ้าคุณบอกว่าคุณโดนหลอกอย่ายุ่งกับพวกเราเลยดีกว่าเพราะพวกเราอ่ะไม่ได้หลอกใครเราทำทุกอย่างด้วยความสุจริตใจถามว่าสุจริตใจยังไง การสุจริตใจของเราก็คือคุณอยู่กับเราต่อหน้าแล้วคุณเห็นต่อหน้าถ้าเราหลอกเราจะหลอกคุณได้ยังไงในเมื่อทุกอย่างมือคุณเป็นผู้สัมผัสทุกอย่างมือคุณเป็นผู้แต่งมือคุณเป็นผู้เขียนขึ้นมาจริงไหม นะ
อันนี้สำหรับเคสที่มาที่สำนัก
ใช่
แต่ว่าถ้าดูวิดีโอคอลเนี่ยคุณก็ต้องโอนเงินมาและแสดงสลิปเพื่อ
เออ
มาจองคิวกับเรา
อืม
เสร็จแล้วพอได้คิวปุ๊บคุณก็ต้องติดต่อมาในตอนนั้นนะคะแล้วก็มาดูกับเราในเต็มชั่วโมงเลยบางทีก็เกินไปอีกหลายหลายคนก็เกินเวลา
อืม อ่ะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
แล้วก็ดูกันถูกใจทุกคนแล้วค่ะรู้จริงนะเพราะว่าอาจารย์เขามีสัมผัสที่6จริงๆนะคะ
คือผมใช้ไพ่อะไพ่ผมเป็นมาตรฐานนะแล้วก็การดูของผมอะมันเป็นโหราศาสตร์แบบมาตรฐานมันไม่ใช่แบบว่าผมมาเอาที่มันไม่มีสถิติไม่มีอะไรอะมาดูคนนะแล้วผมมีจังหวะจากเกณฑ์ในการดูไม่ใช่แบบว่ามานั่งดูคนลอยๆนะแล้วดูแล้วเจอทุกคนนะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ อืม